ตอนนี้ทีมงานพร้อมหมดแล้วครับ
ทุกฝ่ายพร้อมใช่ไหม
พร้อมครับฝ่ายบทฝ่ายศิลป์ฝ่ายอะไรนี่พร้อมหมดแล้วครับครับ
นะ อะไรแม่คงแม่ครัวทุกอย่างพร้อม
สวัสดิการพร้อมหมดเลยครับ
นะดีมากเลยงานในวันนี้ผมต้องการให้ออกมาดีที่สุด
ครับผม
นุ้ยครับดึงนิ้วหน่อย
คือบอสเป็นคนชอบผ่อนคลายอะไรเงี้ยฮะ
คืองานในวันนี้ผมนั้นลงทุนไปไม่ต่ำกว่า20 ล้านบาท
ครับผม
ผมต้องการให้งานนั้นออกมาดีที่สุดผมรู้เลยว่าหลุยขอนิดนึง โอเค โอเค
ทำไมถ้าไม่ไปที่ร้านนวดแผนโบราณครับไปคุยงานที่นั่นก็ได้นะครับ
ผมไม่กล้าไปฮะไปแล้วก็โดนอำเยอะครับผม
อ๋อครับ
โอเค
ตอนนี้ที่ปัญหาของเราหลักๆนักแสดงครับนักแสดง
เขาเรียกเขาเราเลยดีกว่า คุณนุ้ยที่ผมได้สั่งงานกับคุณไปที่บอกว่าให้คุณเนี่ยไปจัดหาเด็กมาให้กับผมแล้วตอนนี้ถึงไหนแล้วครับเรื่องนี้
ครับ ถ้าเรื่องเด็กที่นายให้ไปหาเนี่ยผมไปหามาหมดทุกที่แล้วนะฮะ แล้วมัน
ขาดอะไร
ต้องบอกว่าคือเด็กเนี่ยหมดเลยฮะไม่มีฮะ
อ๋อไม่มีเด็กฮะ
ไม่มีคนไหนที่นายไม่เคยไปดิวเด็กเลยนะฮะ นายครับ นายนี่มันสุดยอดจริงฮะสายตาถึงเฉียบแหลมเฉียบคมครับนาย
เนี่ยพอแล้วพอแล้ว
ครับครับครับนาย
คุณก็อำผมอยู่เรื่อยเลย
ครับ
หยอกนายเล่นครับ
นะ หยอกล้อกันไป
แต่จริงๆอะเด็กที่ไปเตรียมมาก็โอ้ตอนนี้ผมก็มาหลายคนแล้วครับ
มีใครบ้างบอกไงสิมีตั้งแต่
ไอ้จุกไอ้โกนไอ้โลนไอ้ปีไอ้ตำไอ้เตี้ยไอ้เหี้ยไอ้แซด มาแล้วครับ
มาแล้ว
ครับผม
เขาให้ไปหานักแสดงไม่ได้ไปหาตลกอะไรของคุณหลุยเนี่ย
อ้าว
นี่คุณดูแบบ
ก็นิดหน่อย
เบอร์นะ
มึนๆครับมึน
นั่นน่ะสิ
พักผ่อนน้อยครับ
ทำงานเยอะป่ะ
ครับไม่ค่อยได้นอน
งานเยอะเม
ค่ะพี่
เอากาแฟให้พี่หลุยดิ
ได้ค่ะนี่เลยค่ะพี่หลุย
อ๋อขอบคุณมาก
โอ้โหคุณถือกระป๋องกาแฟได้เท่มากเลย
ทำไม
ผมชอบนะ
อ๋อครับ
ดูดีเอ้ยประทานโทษนะเอ้ยแล้วหนูไปเล่นกล้ามอกมาปะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เปล่าค่ะบอส
เหรอทำไมมันบึ้มบึ้มบึ้มกัน
ไปทำนมมาค่ะบอส
มันมีอะไรป่ะฮะหนู ฮะ
หนูไปทำนมมาค่ะบอสลองจับดูไหมคะ
จับไม่ได้หรอก
ทำไมอะคะ
โอ้นี่เขาตาแข็งอยู่
เอาแล้วไม่เกี่ยวเลยคุณหลุยคุณหลุย
ไม่ได้ไม่ได้
เอามากองไว้บนโต๊ะ
ของแท้นะครับจะ
ใช้ได้นะ ถือได้ว่า
มองอย่างนี้น้องก็เขินหมดนะครับนายมีอะไรก็พูดออกมาเถอะครับ
นายครับมาหานักแสดงนะไม่ได้มาเลือกหมอนวดนะครับ
นาย
หน่วยกล้าดีนะ
ครับ
มีแววถือว่าใช้ได้
สองคนนี้
ไว้ปีหน้ามาประกวดได้นะ
ก็ไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยวเอาไว้เป็นตัวประกอบก็ได้ฮะเป็นตัวประกอบอยู่ในฉากอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าที่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แคสมาจริงๆอ่ะตอนนี้คัดมาแล้ว 200,000 กว่าคน
อุ้ย
มันต้องอ้าวดาราที่เราจะเอามามันต้องเก่งทั้งด้านแสดง
เหรอ
ทั้งรูปร่างหน้าตามันต้องได้ด้วยนะครับตอนนี้มาแล้วเดี๋ยวผมเชิญเข้ามาเลย
ครับคุณหลุย มาเล่าเลยฮะ
ไอ้น้อง
โอเคได้ฮะ
เชิญเข้ามาเลยครับน้องเชิญเลยครับมา เชิญค่ะเชิญเชิญเชิญ
โอเคครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับมาครับมา
สวัสดีครับสวัสดีเฮ้ยคุณหลุย
ครับ
มาดิดิ
เอาอะไรอ่ะ
ที่เวลานายเขาบีบไปมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาให้ไปคัดนางร้ายมึงไปหานางรำมาทำไมเนี่ย
เราจะมีฉากมีซีนที่ต้องรำถวายเจ้าที่เจ้าทางด้วยไง เพราะเราเป็นหนังแนวไสยศาสตร์
น้องคุณมิม อุ้ยน้องมิมผมติดตามอยู่หนังภาพยนตร์ดังมากเลยไอ้ที่อะไร
สวัสดีค่ะ
ที่
อ๋อ ที่ซ่อนเงินใช่ไหมคะ
ในรถตู้ไงตรงเบาะหลังลูดซิปออกแล้วเงินยัด ใครบอกคุณเนี่ย
โอ้ยหนูแซวเล่นค่ะนี่แซวเล่น
เป็นไงครับบอสสามคนนี้
เนี่ยน่ารักน่ารัก
ค่ะหนูมิมที่หยดเองค่ะ ส่วนนี่เพื่อนหนูค่ะ แจ๊ดที่ดูดค่ะ
ใช่
นี่มาด้วยกันมาแซวกันทำไมล่ะเดี๋ยวเสียหาย
อุ้ย โอ้โห เคยเห็นแต่ในไอจีเพิ่งเห็นตัวจริงน้องแตงไทยโตไวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยคุณพ่อมาส่งป่ะลูก
คุณพ่อไม่ได้มาค่ะ
ฮะ
พักหลังคุณพ่อไม่ได้ดูแลหนูแล้ว
เอ้า
ไปดูแลคุณแม่แทนติดคุณแม่ค่ะไม่รู้ติดแบบข้างรักคุณแม่มากช่วงนี้แม่ไปไหนอยู่ตรงไหน คุณพ่อก็จะตามไปที่นั่นนอนกอดเล่นกับคุณแม่ทุกวันหนูก็ต้องอยู่คนเดียว
โอ้แม่ตามคุณพ่อ
คุณพ่อก็ให้คุณแม่ตามด้วยขาดคุณแม่ไม่ได้ด้วย
แต่เมื่อกี้ที่หนูบอกว่าไงนะคุณพ่อรำคาญคุณแม่มาก
อันนี้ fake news หรือเปล่า นี่ Facebook มันเยอะนะครับ fake news เนี่ย
ก็พูดอยู่ก็ที่หนูพูดเมื่อกี้บอกคุณพ่อรำคาญคุณแม่มากเลยจนแบบคุณพ่อแบบอยากจะไปไหนคนเดียวบ้าง
ตอนไหน ที่พูดตอนนั้น
เอ๊ะเสียงใครอ่ะ
เสียงใครอ่ะ
เสียงใครอ่ะลูก
เสียงคุณแม่ค่ะ
โอ้โหคุณแม่ก็มาดูแล วันนี้
ดูแลว่าเอ๊ะเล่นแบบไหนแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็มาคอยกำกับ
ก็ดีโตแล้วก็สวยน่ารักดีใช่ได้
วันนี้คุณพ่อคุณแม่หนูไม่ได้มาค่ะ
ก็ไม่น่ามีใครมากับมึงหรอกแต่งขนาดนี้ นะ
เอาอย่างนี้อย่าเพิ่งเถียงกันตอนนี้เราจะเริ่มแคสทีละคนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าฮะ
เดี๋ยวคุณหลุยเขาแต่งมาขนาดนี้คุณไม่อำเขาสักพักเหรอครับ
อุ้ยไม่เอาอะไรเมื่อกี้ผมแต่งยิ่งกับมันอีก
เดี๋ยวก่อนนะ ฉากที่แล้วหลุยแต่งแล้วแจ๊สแต่งแล้วบอลมาแต่งฉากนี้ ต้อยอย่าบอกนะฉากหน้าต้องเป็นกูเนี่ย โอ้ยแต่ก็สวยน่ารัก
น่ารักน่ารักเขามีสไตล์เขาจริงๆหนังของเราเรามา cast นางร้ายนางร้ายไม่จำเป็นต้องหน้าสวยเราต้องการ acting และลีลาการแสดงน้องพอจะแสดงแบบ
เป็นตัวร้ายเหรอคะ
เป็นตัวร้ายแบบว่าเจอผัวปุ๊บเราก็ด่าเขาแบบเนี้ยด่าลองอิมเอาไว้แต่ว่าคนละแบบกับเขาแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซ้ำคำพูดกัน
พอดีหนูไม่ถนัดนะคะ
เอ้าทำไมหนู
เล่นแบบนี้จริงๆแล้วหนูบอกความจริงพี่ก็ได้หนูอะ มาเป็นเพื่อนเพื่อนหนูค่ะ
เอ้า หนูเล่นไม่ได้หนูจะมาทำไม
คือชีวิตหนูไม่เหลือใครแล้ว เวลาเพื่อนหนูไปแคสงาน หนูก็จะไปตามเพื่อนตลอดไปเป็นเพื่อนเขา ชีวิตหนูมัน ไม่ได้สมบูรณ์แบบหนูก็เลยต้องหาเขามาเป็นจิ๊กซอว์ทางใจ ให้เขาเติมเต็มให้หนูมีความสุข
เอาแล้วชีวิตหนูมีปัญหาอะไรลูก
ชีวิตหนูคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันค่ะ
แยกกันยังไง
พ่อขึ้นเหนือแม่ลงใต้
เอาไม่มีใครไปอีสานเลยเหรอ ไม่มีใครขึ้นทางหลวงทางด่วนเลยเหรอ
ไม่มีคุณพ่อไม่สะดวกไปค่ะ
เอางี้แล้วกันถ้าน้องเล่นไม่ได้พี่ก็เห็นใจนะแล้วเล่นเป็นพวกบทนางเอกงี้ได้ไหม
นางเอกก็พอจะได้อยู่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องรอก่อนแล้วกันนะ น้องพอจะเล่นนางร้ายแบบพี่เขาได้ไหมครับ
ขอเป็นนางร้ายแล้วกันลูก
พี่อยากได้แบบไหนคะอยากได้ร้ายแบบไหนคะ
เอาแบบว่าเราเอาเหนือกว่าคนอื่นเขาหน่อยเอาแบบว่าเป็นนางร้ายแบบว่าแอบชอบผู้ชายคนเนี้ยแต่เรามันแนวไสยศาสตร์ แบบคุณไสยอะไรประมาณเนี้ย
ถ้างั้นมนต์ดำเลยไหมคะ
เฮ้ยหนูได้เหรอ
มนต์ดำเหรอ น่าสนใจอยู่นะมิม
ไปทุกที่เลยค่ะ
มาค่ะงั้นลองเลยไหมคะ
อ๋อก็ลองเดี๋ยว
ตอนนี้ไปทุกที่เลย
ใช่
ได้
คนทางมาหลาย
แล้วก็
แล้วเดี๋ยว
โฆษณาเยอะเลย
มาคุยมาเล่นตรงนี้
อธิบาย
กับบอส แล้วก็บอสนี่เขาก็
ครีมทาน่า
มีเมียเยอะแต่เราอยากอีกคนนึงอ่ะ
อุ้ยหลายตัวเลยดิ
เราอยากจะเป็นเมียบอส
เหรอ
ใช้วิธีไหนก็ได้
ไปหลายๆที่
ใช่ไหม
แบบว่า
เนี่ยเขาจับเซ็นสัญญาแต่ก็อยากเป็นอิสระมากกว่า
มัดใจ จะเล่นเวทมนต์คาถา
ใช่
ไม่อยากรวมกับใคร
หรือไสยศาสตร์
ใช่เพราะว่า
เราจะทำ
ฮะ
เป็นศิลปินแล้วไม่ชอบเหรอคะ
ไม่ชอบเลย
เดี๋ยวลองเรียนตรงนี้
ไม่ชอบเลยไม่มีใครรำคาญเราเลยอะ สะกิดให้กูพูดแล้วตัวเองก็พูดน้อยชิบหายเลย ปล่อยกูแพร่มอยู่คนเดียว
อุตส่าห์ยืนให้เห็น
หนูนั่งก่อนนะลูก
สงสารน้องมิมมากเลยวันนี้
คือคุณเป็นบอสนั่งเลยนั่ง
ได้ครับผม
โอเค
คือในเรื่องเนี่ยเราไม่ชอบน้องเขาเท่าไหร่เราไม่ชอบเขา
อ๋อไม่ค่อยชอบน้องใช่
เราจะชอบนางเอกเราจะชอบตัวไหนคือตัวนู้น
โอ้แต่ว่าฮะใครเป็นนางเอกฮะ
อ้าวนู้นไงฮะนางเอก
โหนี่มันโห นางมานะชัดเลยเนี่ย
แล้วหนังเรื่องนี้นะถ้าน้องสองคนเล่นนะเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเลย ได้เล่นแน่นอนเราจะส่งเข้าประกวดส่งไปอาสมเลยส่งไปอาสมเลย
อาเซียน
ส่งอาเซียนเลย
รู้จุดเทียนไม่เป็นค่ะ
ไม่อีกตัวต้องไปอาสมไปเป็นลิงฤาษี
ดังบ้าส่งไปอ่ะ
ทำเนี่ย ชาดกไง
นี่งั้นเดี๋ยวบอสนั่งตรงกลางเลยครับ
เอาเรื่องนี้ก่อน
ขยับไปตรงกลางดีกว่า
เชิญบอสครับ
เดี๋ยวน้องเข้ามาก่อนนะครับแล้วใช้คุณใส่พระเอกเลยพอหลังจากนั้นปุ๊บ
ให้คุณใส่
นางโกง นางร้ายมาเห็นด่าช่วยกันด่า
โอเคนะ
ด่าไปด่าไปนางเอกมาเลยครับเข้ามาปลอบมาห้ามปรามทุกคนแล้วก็ปลอบใจพระเอก
วิ่งหลายงานไหม
ก็บ้างแต่ช่วงนี้โควิดก็ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่
นี่มึงฟังบทไหมเนี่ย
ไอเรื่องงานเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเอางานนี้ให้รอดก่อนไอเวน
อยากถามผลงานกูซะด้วย
หนูท่องบทท่องคาถา
มา
ยั่วยวนให้เขารักเรา5 4 3 2
พุทธมะอะอุนะ
ใช่ครับ
ให้น้องเล่นให้น้องเขาเล่น
บอสครับ
อ๋อโอเค
ชอบเขาเราไม่ชอบเขา
โอเคโทษนะฮะ
5 4 3 2 action
ไปฉายอาศพ
จงโลมจงเลียจงหลง อย่าได้ปงอย่าได้ผลักจมปักความรัก
ดีมากเลยฮะ
เสน่หาในกู เยมาเยจะมาจะโมจะเย
กูรักมึงกูรักมึง
เฮ้ยยัง คือนิดเดี๋ยวคัดก่อนนะฮะคัดก่อนคุณตั้งสตินิดนึงแบบ
มนก่อน
เอ็น รู้สึกมึนๆก่อน
คาถามันแรงคาถามันแรงมากเลยฮะ
จงโลมจงเลียจงหลง อย่าได้ปงอย่าได้ผลักจมปักความรัก เสน่หาในกู เมตตาเพียงกู เยมาเยจะมาจะโมจะเย
โยนของอะรู้สึก
นางร้ายมา
เธอทำอะไรเขาอะ โอม จงโลมจงหลงจงเลีย จงเลียเลียให้เพีย ก้มลงไปเปิดไปถามเพื่อทำอะไรอ๋อหน้ามืด จงกระหน่ำความสุขอย่าได้พักเยมา เยมา เยจนเข่าเป็นเก้า เยมาเยจนเข่าเป็นเก้า
นางเอกมา
เอกครับเข้า
แสดงว่าคุณผู้ชายกำลังโดนของอยู่ไม่ได้นะ เราต้องใช้วิชาของเราที่มี แก้ของให้กับผู้ชายโอมจงโลมจงเลียจงหลงซีคงซีเข็ด รัดทรงรัสเซีย ทาลงทาลาวดี โอมแม่ส่งแม่สอด สีธงสีทู โอมดีดงดีดีสีนครินทร์
จงเลีย
หนักขึ้นหนักขึ้นหนักข้อ
เยมาเยมา เยจนเป็นเก้า
โอมจงลงจงเลีย
พร้อมกันเลยลูกพร้อมกัน
สีเขตจงลงจงเลีย เลียหมอนวด
รัดทรงรัสเซีย
เลียไป
แม่สงแม่สาย
นวด
สีธงสีทู
นวดมานวดมา
สีคงสีเข็ด
เยจนเป็นเก้า
ดีดงดีดี
เยจนเป็นเก้า
ดีดงดีดี ดีดงดีดี
เยจนเป็นเก้า
ดีดงดีดี
เยจนเป็นเก้า เยจนเป็นเก้า
ดีดงดีดี
เยจนเป็นเก้าเยจนเป็นเก้า
ขอฟังทีละคนจะได้ไหม
ทำไมอ่ะ
คาถามันตีกันมั่วเลยเมื่อกี้นี้ ดูก่อนเลยด้วยกันโอเค
จงโลมจงเลียจงหลงอย่าได้ปงอย่าได้ผลักจมปักความรักเสน่หาในกูเมตตาเพียงกู เยมาเยจะมาจะโมจะเย
อะไร
โอมจงหลงจงรักจงเลียจงกระนำความสุขอย่าได้พัก จงกระนำความสุขอย่าได้เข้าบ้านบ้านไม่ใช่ที่ของเรา บ้านมันคือนรก แต่ความสุขของเราตัวเราจะต้องเปลี่ยนเยมาเยมาเยจนเข่าไปเก้าน
างเอกเปิดเลย
โอมจงลงจงเลียจงหลงซีคงซีเข็ดแม่ส่งแม่สอดรัดส่งรัดเสียซีทงซีทูล้านลงล้านเราดีดงดีดีดีดงดีดีดีดงดีดี
ชัดละ มึงสองตัวออกจากงานนี้ไป มึงบ้าปะเนี่ยคาถาบ้าอะไรกันวะที่เที่ยวแม่งเต็มเลยเนี่ย มันมีเหรอวะ
โอ้ยังท่องไม่เสร็จยังท่องไม่เสร็จเลยนะ
แบบน้องเขาดิ
ยังเหลืออีกบทเดียวนะครับ
บทไหนอีกอะ
cancel cancel ไม่ตรงปกไม่ตรงปก
ปวดหูนะลูก
ตัดสินใจเลยครับจะเลือกใครครับ เลือกใครครับ
เลือกใครครับ
บทเป๊ะเลยค่ะ
ผมขอเลือก เธอคนนี้ครับ
น้องมิ้นครับ
นางเอก
คุณได้ไปต่อครับ
นางร้ายของเรา
เอาแล้วสองคนนี้ครับเอาไปทำ
ส่งไปอาสมฤาษีครับส่งไปอาสมฤาษีครับ
ทำไมอะคะทำไมไปอยู่นั้นนะคะ
เป็นเล่นหนังจากวง
เล่นดีมาก
เล่นหนังจากวงก่อน
ไม่ได้งานเลยเนี่ยคุณไปไหนต่อ
ฮะ
ดีมากเลย
ไปไหนต่อเนี่ย
คนนี้ถือว่าเก่งมากเลยการแสดงของคุณเนี่ย แล้วบอสชอบมากเลยนะ
แค่
คุณไปได้ไกลนะ
ที่เลย
แล้วตรงที่ท่องคาถา หนูจำแม่นมากเลยนะนี่ให้บทไปแค่วันเดียวเองนะแต่หนูท่องแม่นมาก
เข้าไปลึกๆก่อนแล้วเหลือสัก4 คนเงี้ยก็ได้ค่ามัน 2,000 3,000
อย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่
อันนี้ดี
แล้วจะไปทำอะไรต่อ
ฮะ
คือหน้าหนูสวยอยู่แล้วแต่เขาเรียกว่าสวยแบบลายๆ
พวกมึงเหรอ
เนี่ยกูก็รอมึงตั้งนานเลยต้อย
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ